สามแหวก
มาแจกน้ำครับ
ฮะ
จะมาแจกน้ำ
นู่นไง
ไปแจกนู่น
ไปแจกโรงเจอ่ะหน้าโรงเจ
แล้วข้างในเราไม่มีงานครับ ข้างนอก
ครับทำข้างนอก
ถ้ามันบอกว่าจะมาเช้ามืดมา มาไม่ไหว
ไป
เขาไปเมื่อวานนี้เขาไปไหนมา ดึก
ตัวฝักยาว สามถุง เอ้ย ไปไหนหมดล่ะเปิดนี่ เปิดแล้วก็ติดไฟ เปิดแล้วติดไฟ เปิดแล้วติดไฟแล้ว ก็คน เอานี่ออกเอานี่ออกก่อนเคาะเคาะ ติดเตา สามแหลกเต็มเต็ม เต็มเต็มแล้วเอาไปกองไว้นู่น เอ้ยมาเปิด ติดเตาแล้วก็ อุ่นอันนั้นคน หมูบอมดิ เอาสามแหลบ อันนี้เดี๋ยวอุ่นจนให้ร้อนแล้วก็ให้ปิดแก๊สนะ อุ่นเอานั่นมาคน ตะหลิว ยักษ์ สองคนอยู่นี่ คนไอ้นี่อุ่น อุ่นเฉยๆให้มันร้อน สักประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงอ่ะ อย่าให้ไหม้ก้นนะ เฮ้ยได้มาแค่นี้เหรอ เต็มเต็มอ่ะสามแหลบเต็มอันนี้ไม่เต็มนี่ ไปข้าวคะน้าฉ่ายกินยัง
ยังครับเดี๋ยวมาฮะ
นั่นแหละไปตักเอาคะน้าฉ่ายอยู่ในกระทะ
พ่ อนั่งรับมีดอีกแล้ววันนี้
ทำไมอ่ะ
มารับมีดไอ้นี่สองคม
<laughs> ทำไมมันต้องไปย้ายด้วยก็ยกเอาอันที่มันเต็มมาไปก็จบแล้ว
ถั่วเนี่ยฝักยาวใช่ไหมครับ
ใช่ถั่วฝักยาวสามถุง จะไปใส่ทอดมันน่ะ กูก็ไม่เข้าใจว่ามึงจะย้ายทำไมที่จริงมึงก็ยกไอ้อันที่เต็มมาแล้วก็อันที่ไม่เต็มเอากลับไปเก็บก็จบแล้ว ทำให้มันสับสนมากขึ้น ทำให้มันรู้สึกว่ากูได้ทำงานนะ ไปเข็นไปไว้ตรงนู้นเอานี่ปิดนะปิด
เขียนไว้ตรงไหนครับ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเครื่องเนี่ย
พี่เต้วะ
เจ็ด มาผ่าให้มันดูผ่าเป็นตัวอย่างให้มันดู เอาผ้ามาเช็ดนี่ก่อน เอาหมูไปไหนอ่ะ เฮ้ยมันนี่ไอ้นั่นมันนี่ดิ มาคุมมันมาดูมันผ่านี่หนึ่งแลบนะผ่าใส่ไว้เฉยๆก่อน เดี๋ยวให้เช็ดทำความสะอาด เอาถั่วไปให้เขายัง
ทั่วล้าง
ผ่าไว้แล้วเดี๋ยว กูมาผสม
ใช่หนึ่ง
หนึ่งแลบเลยเต็มเต็ม เดี๋ยวให้เจดเอาตังค์มาให้
ผมก็บอกวันนี้มันจะมีฝนย้ายเข้าไปในโรงเจไหมครับ โอเค